ฝากด้วยคนสวยจ๋านะครับโอ้โห เรามาเริ่มการต่อสู้เลยครับด่านนี้ครับด่านอะไรคุณต่อย
ทุ่งเน่าเหม็นครับ
ทุ่งเน่าเหม็นนะแล้วโอ้โหแล้วเจอเดอะไบค์ครับด่านนี้โล่งๆโปร่งสบายแล้วไม่มีมองเก้าวีครับแล้วก็หาเลยสิครับแบบนี้ แล้ววิ่งหน้าชนหาเลยครับเหมือนจะมีล็อกเครื่องด้วยครับตรงนี้ฮะ ล็อกตรงนี้ไปแล้วครับ แล้วเดินโซนแถวนี้ครับแล้วฟังเสียงครับไม่มีครับแล้วชนกำแพงแบบนี้
วิ่งไปเรื่อยๆ อ้าวแล้วเจอครับ
เอา
อื้อฮือตีโดนด้วยครับ
ฟรีไปก่อนหนึ่งทีเอายังไงอ่ะตกใจหมดเลยครับโอ้โหแล้วตกใจหมดเลยครับอย่างนี้ยังไงครับโดดไปแล้วครับข้ามไปแล้วครับ แล้วข้ามไปแล้วแล้วเจอแล้ว moonwalk หลอกมา moonwalk หลอกใครแล้วเอาเฮ้ยเอาตีฟรีได้ครับเมื่อกี้
แล้วหลอกได้ด้วยอ้าว
เอาเมื่อกี้ตีฟรีครับโอ้โห
อื้อฮือ โชว์เหนือครับ
พุ่งก็ได้เหมือนกันครับ
โชว์เหนือครับ
แต่ถ้าพุ่งแล้วมันโดนเมื่อกี้นี่ก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะ โอ้
<chuckles>
ดีแล้วที่พุ่งโดนเมื่อกี้นี่เกือบแล้วครับ
อือ เกือบไปแล้วครับ
แล้วก็แขวนไปเลยฮะ แล้วไปโซนที่บ้านเล็กครับ โอ้โหไม่เจอใครครับวิ่งมาโอ้ยแล้วมีรอยเท้าด้วยครับ มันจะฉีกหรือเปล่าฮะ
The Bite ด่านนี้ถ้าเข้ากลาง ๆ จะยากนิดหนึ่งครับ เพราะว่ามันไม่ถึงครับ มันวิ่งไม่ถึง
ใช่ครับเออใช่ครับ
มันไม่มีที่ชิ่งครับตรงกลาง
มันไม่มีที่ชนครับมันชนไม่ได้ครับโอ้โหแย่แล้วเออใช่ว่ะเฮ้ยมันไม่มีที่ชนครับ ชนได้แค่เครื่องครับถ้าเป็นหน้าไม่ลื่นนะฮะ แต่ต้องเดินหาครับโอ้มีพลังพิเศษแต่ว่าโทหน้าลื่นโอ้แล้วชนได้แล้วก็ไปต่อครับเอาเอ้ยยังไงเอาเฮ้ย
อ้าว อ้าว ชนคน
เอาโอ้ตีได้เฉยโอ้โห
ชนคน
คนที่ค่อนข้างที่จะแบบมีประสบการณ์มากพอสมควรครับทุกสถานการณ์สามารถแก้ได้เสมอครับ แล้วมันวอล์กหลอกมาแล้วเจอเลยครับโมลีแต่กูแล้วยังไงพับไม้ทันหรือเปล่าสวยครับแต่ว่าเหมือน killer ไม่โดน stun ครับ อย่างนี้ก็แย่เลยครับ เอาโดนนะแบบนี้เอาไม่โดนหูยแล้วรอดแล้วรอดใต้หว่างขามาเลยครับเมื่อกี้นี้
รอดจั๊กกะแร้ครับเมื่อกี้ครับ
ลอดใต้ราวจักรแล้มาเลยแล้วมาแล้วยังไง แล้วเฮ้ยสะบัดสะบัดสะบัดตีอุ้ยเฮ้ย
ทันหรือเปล่าครับ ทันหรือเปล่า?
เฮ้ยเล่นแบบนี้โอ้โหแบบนี้ใครเล่นด้วยครับพับไม้หรอหรือว่ายังไงพับไม้เปิ้งโอ
อื้ มทันครับ
ยหน่วย support คุณคำซอยคุณคำซอยคุณคำใจ โอ้โหแล้วมาทำมาทำแล้วมาทำหมุนยืนรอแบบนี้บอกเลยว่าน้องจ๋าไม่รอดครับพี่แตกแน่นอนครับโอ้โหเขาทำไปทำไม
อ้าว ยืนรอเหรอครับไม่ดีนะครับ ทันหรือเปล่าครับ ทันหรือเปล่าไม่ทันนะครับแบบนี้
แล้ววิ่งมา
นั่นไงครับ
วิ่งมาโอ้โหแล้วเจ็บฟรีโอ้โหเพื่อนเหมือนจะแบบ
ไม่ทันนะครับ ไปคนละฝั่งครับ
คุณคำซอยเหมือนจะแบบว่าเฮ้ยจะล้มเร็วเกินไปแล้วแบบนี้จะมาทันได้ยังไง กระทืบไม้ไปก่อนครับ หน้าต่างไปแล้วครับ moonwalk หลอกมา แล้วพุ่งเลยแล้วโค้งสะบัดตีโอ้โหใครเล่นด้วยแบบนี้ แล้วใครจะเล่นด้วยครับแบบนี้ผมไม่ต่างอะไรกับฮิวบิลลี่ครับ และไปฮะ หนึ่งเฟสครับทางด้านคุณ โมริแต่กูไม่ใช่ดิคุณคำซอย
แบบนี้น่าจะได้แต้มพิเศษครับ
แฟนฟองครับ
แล้วเสาขาวด้วยครับ
และเสาข่าวไปหนึ่งทีเมื่อกี้นี่ยังไงดึงทันหรือเปล่าครับ
ระเบิด แล้วล็อกอีกครับ
เหมือนจะดึงไม่ทันนะครับไปครับคะแนนฟรีครับเพิ่มไปสองแต้มครับแขวนสองครับ แล้วหาเลยแล้วชนเลย โอ้โห แล้วหาบ้านเล็กเลยโอ้โห
อ้าว มันจะเจอไหม?
ไม่มีเอาเจอครับโอ้โห ยังไงเจอทางด้านคอเดตเยเกอร์ครับ คุณวอล์กหลอกมาครับ หลอกไปอีกแล้วเข้าบ้านเล็กพับไม้ save หรือเปล่าครับ แต่ไม่ save ครับเล่นไปก่อนเอาละพุ่งชนขอบประตูแล้วโค้งมาตีโอ้ โอ้ผมนี่อู้ตลอดเลยคือโอ้โหมันเกินไป มันเกินไปเร็วอะ
เขาเอาจริงครับ เขาเอาจริงครับ
แล้วมันก็เกินไปครับมันมันจะหลบยังไงครับแบบนี้ มันต้องพับไม้ตลอดหรือยังไงครับโอ้แล้วชน
โอ้ แล้วมีเสาด้วยครับ
ชนเสาแล้วเรียบร้อยฮะ
เรียบร้อยครับแบบนี้
โอ้โหเกินไปฮะ ให้เล่นยังไงครับแบบนี้ฮะ แล้วก็แขวนไปเลยครับหนึ่งเฟสครับทางด้านทางด้านคุณคอเด็กครับ
เสาขาวครับ
ชนต้นไม้ไปโอ้โหเหมือนจะมีชนมองล่าฮะ แล้วชนถังขยะพี่โอ้ไม่ใช่ว่าชนอะไรอะเตาผิงปฏิกรณ์อะไรไม่รู้ครับเหมือนจะเจ็บอยู่ครับสองคนนี้ฮะ แล้วหลอกมาตรงนี้เหมือนจะเจอคุณคำซอยเปล่าครับ แล้วเจอคุณคำซอยแล้วยังไงแล้วยังไงโอ้โห
อื้อฮือ เตะไม่ไปครับ
มันอัดอั้นอยู่ในใจอัดอั้นอยู่ในใจแล้วพับไม้อย่างนี้โดดไหมโอ้ยเฮ้ยมีไดฮาร์ด
หน้าไม่ลื่นครับ จ่ายตายยากทันครับ
โอ้แล้วจ่ายครับโอ้โหเจ้าหนี้มาขอก็ต้องทวงทวงก็ต้องจ่ายครับจ่ายทันเวลาอย่างนี้ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าจ่ายก่อนไม่ได้ครับ แล้วโอ้โหไม่โดนครับ
โอ้โฮ
แต่ก็ยากครับเมื่อกี้นี่
สวยครับ
พับไม้ save ครับ แล้วก็รอหน้าต่างจังหวะนี้ครับต้องวนรอหน้าต่างอย่างเดียวครับไม่งั้นไม่ได้ครับ ต้องรอหน้าต่างครับสวยครับโอ้โห แต่ไม่ทันครับ killer นี่มาเหนือชั้นมากฮะ อย่างนี้เล่นโหเล่นยากมากครับ จะเล่นยังไงครับแบบนี้ฮะเจอแบบนี้นี่ถ้าเจอใน rank ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เราไปก่อนเนี่ย แล้วโอ้เจอเลยโอ้โหแล้วทำอะไรเนี่ยโอ้โห คุณโมริเตกูนี่ไปแล้วหนึ่งทีฟรีๆ โอ้ยังไม่ทันได้รู้ตัวก็โดนไปก่อนจั่วหนึ่งทีอาจจะบนแมสนี้คุณคิดดีแล้วใช่ไหม คุณคิดดีแล้วใช่ไหมกระทืบไม้ เอาล่ะครับจุดจบของรังแคครับทีนี้โอ้โหแล้วโค้งชนหนึ่งที
โค้งมาดักลายนี้ครับ
แล้วโค้งมาแล้วโอ้โห
แล้วดักได้ครับ
โอ้ โห โอ้ my god แดดดีดดีดดัดอะไรนะอะไรดีดแดดแดดอะไรนะดีดดีดสายฟ้าอะไรสักอย่างนะมันก็ดีดมาแต่ไกลเลยอะ แล้วเอาเจออย่าแอบครับไม่ต้องแอบฮะเขามีชนพุ่งมอล่าโอ้โหคีมูระนี่ไปก่อนทีนึงครับ ตกใจตกใจหมดเลยครับโอ้ตกใจหมดเลย แล้วไปแล้วตรงนี้ครับโอ้โหแล้วโค้งใส่เลยไหมโอ้ยยังไงเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โฮ ยากครับ เล่นยากมากครับ
โอ้ผมนี่ไม่รู้จะพากยังไงเลยครับเอาจริงๆมัน มันไม่ไหวจริงๆครับมันสุดจริงฮะ นี่มันโอ้โหสมกับเป็นนักแข่งครับอย่างนี้ฮะ แล้วไปก่อนฮะ สองเฟสครับทางด้านคุณตกใจหมดเลยครับ
อืมได้เครื่องหนึ่งครับ
แล้วไปต่อแล้วตรงนี้ฮะแล้วชนไปอีกฮะแล้วก็เจอเลยแล้วโค้งหรือเปล่า
โอ้สองคนอยู่นี่ครับ
เฮ้ยเอา step ในการโค้งเมื่อกี้เหมือนผมจะน่าจะเป็นการมุดหน้าลงข้างล่างแล้วก็สะบัดหรือเปล่าครับ สะบัดเนี่ยเอาหน้าลงก็สะบัดนะครับน่าจะเป็นสะบัดสะบัดหน้าจอโค้งหรือเปล่าครับเมื่อกี้ฮะแล้วปุ๊บ แล้วโอ้โห ไปทั้งคนทั้งไม้ครับ
คุ้มจัดครับ
และไปก่อนครับ คนนี้โมริแต่กูนี่ขึ้นเสาไปก่อนครับ โอ้โหเรียบร้อยฮะ ซื้อตั๋วให้แล้วฮะไปก่อนครับ ชนไปหนึ่งที ชนไปสองทีเอ้าโทเทมสามารถชนได้ไหมครับเนี่ย
อ้าว <chuckles> เหมือนจะชนนะครับเมื่อกี้นี้
เฮ้ย โอ้แล้วเจอครับเจอแล้วตรงนี้แล้ว moonwalk หลอกไหม อ่ะแล้วเจอเลยไม่หลงหลงไม่หลงโอ้โหเหมือนจะหลงเล็กน้อยถึงปานกลางครับ เอ้า เหมือนภาพจะ bug bug หรือว่า ping หรือเปล่าครับเมื่อกี้ โอ้ก็ไปก่อนครับเฟสที่สองครับทางด้านคุณคอเดตครับ ว่าแต่คนที่เขาชื่อว่าอะไรครับคุณอะไรคุณนอยครับ คุณนอยอะไรนะคุณนอยซีอะไรเนี่ย
นอยซี นอยซิเลส หรือเปล่า นอยซิเลสนอยซิเลส
มันอ่านไม่หมดครับเห็นแค่คำว่านอยอะไรนอยซีอะไรสักอย่างครับแต่พุ่งอีกรอบนึงแล้วโอ้โหเจ็บฟรีไปก่อนครับทางด้านคุณคำซอย เฟสที่สองนะครับคุณคอเดตครับ แล้วเจอคอเดตแล้วไม่น่าจะรอดครับ เรียบร้อยฮะ
ใจเย็นครับ Killer ใจเย็นครับ ไม่ตีจังหวะเมื่อกี้ครับ
เขานิ่งมากครับนิ่งๆครับเฉือนนิ่งๆครับ
หาต่อครับ
คาเนไก่ครับตรงนี้ฮะโอ้โหแล้วมาแล้วฮะ พุ่งใส่ ยังไงตู้แล้วก็โค้งไปนู่นไปนี่โอ้โหพยายามหาครับ
อ้าว เจอนะครับแบบนี้
พุ่งโอ้โหพุ่งออร่าเจอเลยเอาโดดมาทำไมไม่รู้เอ้า
อ้าว <chuckles>
เฮ้ยตกใจหมดเลยอ่ะผมไม่ตกใจไม่ได้ครับจังหวะนี้ต้องตกใจหมดเลยครับ ไม่ใช่แค่เซอร์ครับตกใจผมก็ตกใจเหมือนกันครับ โอ้
แขวนสอง
ตกใจหมดเลยครับ
แขวน สอง สอง ครั้งหรือเปล่าครับเกมนี้ น่าจะใช่นะครับ
แขวนสามหนึ่งครั้งครับเมื่อกี้ <laughs> เรียบร้อยฮะ โอ้โหจบไปเลยครับ นี้ไม่ไหวจริงครับยากมากครับเจอด่านนี้ ด่านนี้ตัวนี้นี่โอ้โหเค้นประสิทธิภาพออกมาแบบ สุดยอดฮะ เอาไปเลยยี่สิบบาท